สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Zombie Age 3 ซอมบี้ถล่มเมืองนะผม กับผมนายวุฒินะครับผม คนเก่าคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้เรามาเล่น Zombie Age 3 กับนี่เลยนะครับผม มันมีภารกิจรายวันขึ้นมานะผม เนี่ยเป็นสถานการณ์เนี่ยตรงนี้เห็นป่ะเนี่ยตรงนี้ เนี่ยสถานการณ์นะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันเป็นซอมบี้อะไรนะครับผม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะเล่นด้วย ไปดูกันครับว่า ใน part นี้ เราจะทำ quest รายวัน ได้ถึงไหนนะ ดูดิ มันนี่เนี่ย เห็นปะ15 ตัว 100 ตัว 250 ตัว นะ เดี๋ยวเราดูพลังพิเศษก่อน เราเอาแม่เหล็กไปไม่ดีเลย เอานี้ไปดีกว่า เอากระเป๋าไปดีกว่านะ เอากระเป๋าพยาบาลไปแทนแล้วกัน มา เราเริ่มกันเลย เขาให้เราฆ่า 15 ตัว อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นซอมบี้อะไรนะ แต่ดูๆแล้วก็น่าจะถึกอะ คิดว่าน่าจะถึกพอสมควรนะเนี่ย เพราะไม่งั้นมันไม่ให้ฆ่าแค่นี่หรอก 15 ตัวนะ อันนี้อะไรเนี่ย ฝึกฮีโร่ของคุณเพื่อปลดล็อกความสามารถพิเศษ ก็ฝึกแล้วนะ ฝึกจนนาตาชานี่เวล 12 แล้ว สูงสุดแหละ แล้วก็โหลดเสร็จแล้วไปดูในเกมกัน มาพร้อมกับปืนระเบิดเลย 15 ตัว โอ้ ก็ไม่ถึกนะ เหมือนเป็นไอ้เนี่ย เหมือนพวกทนายอ่ะ เหมือนเป็นซอมบี้ทนาย ซอมบี้ธรรมดานี่แหละ โอ้ อย่างนี้ได้อยู่นะ มาลุยกันเลยครับผม ฆ่าไป2ตัวแล้วนะ นี่ครับผมยิงหน้าแหกครับผม อยู่ไหนล่ะ ออกมาสิ นี่ไง ได้ตัวที่3แล้ว เฮ้ย อย่ากระตุก ใจเย็นพี่ ใจเย็น ตัวที่4 ออกมาให้ยิงครับผม ยิงทีเดียวตายเลยมั้งเนี่ย โอ้ ผมไม่ชอบไอ้นี่เลย นักบินวิ่งไวเกิน โอ้ ทำไมกระตุกจังเลยนะ โอ้ แล้วมันจะขยันใส่หมวกอะไรกันมาเนี่ย รู้ไหมว่ามันเปลืองลูกปืนนะครับผม เฮ้ย ทำไมไม่ออกมาเลย ออกมา ออกมาได้4ตัวเอง โว้ย นี่เลยครับหมาเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปลามีดอะปลาอีโต้ไอ้นี่นี่แต่โอ้ นี่เลย นี่เป็นไง หามคุณยนต์ยักษ์ คุณยนต์ยักษ์ อย่ามายุ่ง มา เดินหลบด้วยโอ้ยกัด เป็นไง อย่ามาโมโห เฮ้ยอย่าเพิ่งพังง่ายขนาดนั้นดิ ลูกปืนเหลือตั้งเฮ้ยพัง งาม สวยแบ้วนะครับผม เฮ้ยทำไมพังไวจังไง โอ้ยใจเย็น ใจร่มๆไว้หน่อย หันกลับมาแล้วก็ยิงเข้าไป รู้จักไหมปืนระเบิดปืนระเบิดปืนระเบิดนะครับผม อย่าแหยมเฮ้ยใจเย็น อย่างนั้นขอค่าเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง นะครับผม โอ้โหได้8ตัวเองอะนึกว่ามันจะเกิดมาบ่อย ยัดหน้าแหกเป็นไง เชี่ยแล้ว เรียบร้อย10ตัวนะครับผม อีกสัก อันเป็นไง โอ้โห พอกูจะตายแล้วมึงเกิดมาให้ตายเถอะ เสียระเบิดใช้เล่นไป2ลูก โอ้ยเรียบร้อยโอ้โหไม่ถึง เดี๋ยว โหอีกตัวเดียวเองอะ เอาใหม่นะครับผม ตัวเดียวได้มา 13,000 นะ มาเอาอีกสักรอบ อีกสักรอบ มา เกิดขึ้นมา ยิงไม่โดนได้ยิงใครละเกิดมาแล้วเหรอ นี่ไง 2ตัว งี้สิ ได้แล้วเนี่ย หมื่นกว่า <coughs> โอ้ย คันคอนะผมต้องขออภัยด้วย อย่าเสลอวิ่ง ตามมาได้ไหม เอ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆ อย่ากัดมั่วดิ รอบนี้เราไม่รู้จะผ่านหญิงอ้วนยังไง นี่ไง หนาวจนแข็ง ยิงพ่อครัว พ่อครัวเขาให้อยู่ในครัวไม่ได้ให้อยู่กลางถนน ยิงเข้าไปอย่าให้มัน นี่ไงเจอแล้วตัวที่เราตามมา เอ้ยหมา เกือบไปแล้วนะ เกือบเสียเลือดโดยใช่เหตุ มีอีกไหม ขอแบบให้มันเกิดมาบ่อยๆไม่ได้ไง ไอ้ตัวผ้าพันแผลเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันตัวอะไร เฮ้ย มันกระโดดได้ อุ้ย กระโดดทำไม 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 ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดดนะ กระสุนหมดแล้วก็รียิงหน้าเข้าไปให้นี่ กระโดดทำไมล่ะ ไม่ต้องมาโดดให้มัน วุ่นวาย เริ่มถึกแล้วนะผม เริ่มมีความถึกขึ้นมาบ้างแล้ว ปืนระเบิดนี่ช่วยได้เยอะนะผม 19 ตัวแล้วเนี่ย โอ้โหยิงจะจ่อมันยังยิงไม่ตายเลย นะครับผม เดี๋ยวคราวนี้น่าจะต้องยอมตายแล้วล่ะ โอ้เรียบร้อยครับผม นะ ฆ่าซอมบี้ไป100กว่านะ เป้าหมายสำเร็จด้วยนะครับผมเผาฆ่าซอมบี้ แล้วก็ฆ่าครั้งละหลายตัวนะครับผม สถานการณ์เรา โอ้โห เป็นไงครับผม ฆ่าซอมบี้มัมมี่15ตัวนะครับผม 15มัมมี่นะครับผม 15มัมมี่ตัวนะครับผม ได้ตังค์มา 13,000 130,000เนาะ ใช้ได้อยู่นะ โอ้ย เยอะอะ100ตัว เดี๋ยวผมจบไว้ในแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ part นี้ เดี๋ยวผมแอบไปนอกรอบนิดนึงนะ ดูว่าผมจะฆ่ามันได้ถึง100ตัวไหม ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นอีกกี่ทีนะเนี่ย ครับผมแล้วยังไงก็เราไปเจอกันใน part ต่อไปเนาะ part นี้ฆ่าบอสไป2ตัวนะ สรุป part นี้ฆ่าบอสไป2ตัว kill มัมมี่ได้33ตัวละ โอเคครับผมเราเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ